พี่น้องเอ้ย อันว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจก บ่แม่นแหกเคิงได้คือไม้ผ่ากลาง คือจั่งเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กินซั้นแหล้ว ครับก็ขอสวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับ พ้อกันมื้อนี้มาชวนญาติพิณพี่น้องฝึกดีดพิณเพลงวอนลมฝากรัก เข่งสายเลยครับ เอไมเนอร์มีลามีครับ สายล่างมี สายกลางลา สายเทิงสายสามมี รวมเป็นมีลามี หรือเหล้าขวดหนึ่งเนาะครับ ครับ ผมสิขอเล่นนำร้องไปก่อนจักรอบนะครับ เพลงวอนลมฝากรัก กับประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวโน้ตผมจะพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับ วรรคแรกครับ ลาซอลลาโดโด ลาซอลลาโดโด นี่สามเทื่อเนาะครับ ผู้ใดใส่นิ้วก้อยได้สิดีมากนะครับ ครับ วรรคที่สองครับ โด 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 ลาซอลลาซอลมี มี ต่อไปวรรคที่สามครับ ลา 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 ซอลมีซอลมีเล เล ต่อไปวรรคที่สี่ครับ โด เร โด เร มี เร มี ซอล ลา โด ลา ลา ต่อไปเป็นวรรคที่ห้า โด เร โด เร มี ซอล มี เร มี เร โด โด เอาหนึ่งฮอดห้าครับบัดนี้ ครับต่อไปเป็นวรรคที่6ครับ โดโดโด ลาซอนลาซอนมีมีโดซีเทียครับโดโดโดลาซอนลาซอนมีมีต่อไปเป็นวรรคที่7ครับ ลาลาลาซอนมีซอนมีเลเล มันสีข่ายกันกับแถวที่1ที่2นะครับแถวที่6ที่7เอาแถวที่6กับแถวที่7ต่อกันครับ ต่อไปเป็นวรรคที่8ครับ มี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 สี่เถียครับมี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 เลโดเล โดลาลา ต่อไปเป็นวรรคที่9ครับ โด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 ทีเลโด ซีเทียโดซีเทียครับโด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  โดที เลโด เอาวรรคที่8กับวรรคที่9ต่อกันครับ ครับ ต่อไปเป็นวรรคที่10นะครับ ลาโดเล ลาโดมีโดเล ลาโดมีโดเลครับสองเทือครับลาโดมีโดเล ลาโดมีโดเล ต่อไป เป็นวรรค ที่11นะครับเนาะ ซอนลาโดซอนลาสองเทือคือกันครับ เอาวรรค ที่10กับวรรคที่11ต่อกันครับ ครับต่อไปเป็นวรรคที่12ครับเป็นแถวสุดท้ายแล้วครับ โดมิเลโดลา โดข้อกลางโดมิเล โดลา โดลาซอนมี ซอนมีเลโด แถว12แถวสุดท้ายครับ ครับเอาแถว11กับแถวที่12ต่อกันครับบาดนี้ ครับ เอาไหมครับ11กับ12ครับ ครับ บัดที่นี่ เฮามาเริ่มจาก วรรคที่1มาเลยครับ ก็สิประมาณนี้นะครับผมขอแนะนำว่า แคปหน้าจอแล้วก็จด หมายถึงว่าตัวโน้ตที่ผมพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นนะครับจดแล้ว ก็ให้มาฟังเพลง กดเข้าไปใน YouTube นะครับ เพลง วอนลมฝากรัก หลายครูบาอาจารย์เพิ่นลงไว้นะครับ ก็สิ บางท่านบาง มาเปรียบเทียบกันแล้วมันก็สิบ่คือกันหมดทุกคนหรอกครับหากแต่ว่าเข้าโค้งก็เหมือนเดิมนะครับ การฟังดูๆเฮาสิได้สำเนียง นะครับได้สำเนียงได้จังหวะ แล้วมาหัดดีด หรือ เฮาสิท่องตัวโน้ต ก็ได้คือกันแห่งดีครับ โดโดโดลาซอนลาโดโด จังหวะที่หนึ่งแถวที่หนึ่งโดโดลาซอนลาโดโดลาซอนลาโดโดลาซอนลาโดโดมันก็สิเป็น เฮาสิใส่นิ้วนางก็ได้หรือนิ้วกลางก็ได้เนาะครับ ขันเฮาคล่องแล้วเฮากับโดนี่เฮาเอาเป็นลาโดครับ มันสิเป็นแต๋วแต๋วครับ ผู้เฮ็ดบ่ได้ก็เอาโดโดก็ได้ครับ โดสี่เทีย ขันเฮาคล่องแล้วก็สิเป็น บาทที่นี่ วรรคที่สามนี่ ลาลาลาซอนมีซอนมีเลเล ขันเฮาเฮ็ดคล่องแล้วเฮามาเอาแต๋วครับ มันสิได้สำเนียง อันเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็เอาล่าครับ ได้คือกัน มันเป็นแบบฝึกหัดนะครับ อันเฮาคล่องแล้ว จังลาลาลาซอนมีซอนมีเลเลขันเฮาคล่องแล้วเฮามาเฮ็ดเอาสำเนียง ครับนั่นนะครับ สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็น นะครับ ให้เฮาแคปหน้าจอแล้วจดไว้ คันวิดีโอของผมมันเร็ว อยากเบิ่งช้ากว่านี้ก็เอามือแตะหน้าจอนะครับเอานิ้วแตะหน้าจอ มันสิมีแถวหนึ่งทั้งเทิงสุดนะครับ เฮา มากลมเบิ่ง สัญลักษณ์คือหัวน็อต หกเหลี่ยมเป็นคือกลมๆนะครับน้อยๆทางแถวสุดท้ายนี่แหละ แล้วเอามือแตะมองกันนะครับมันสิขึ้นตัวหนังสือใส่ลายอยู่หน้าจอ เฮาหา คำว่า ความเร็วในการเล่นปกติมันอยู่แถวไหน มันสิประมาณแถวที่3ที่4ให้เอานิ้วไปแตะหันนะครับมันจะขึ้นตัวหนังสือใส่ลาย เฮามาเลือกเอา 0.75 หรือ 0.50 คือตอนเล่นหรือธรรมดาน่ะมันเป็น100เป็นความเร็ว100วันดอกครับ คันเฮาเอาช้ากว่านั้นก็ 0.75 มันสิช้ากว่านั้นเฮาสิสามารถเบิ่งนิ้ว ไปได้วันดอกครับ หรือ 0.50 ก็สิ slow motion ไปอีกจัง วรรคที่แรกเนาะครับ คันเฮา เอาเป็น 0.75 มันจะเป็น ครับผมคัน 0.50 ก็จะเป็น ครับ นั่นแหละครับ คือ ไอ้ ความเร็วในการเล่นนะครับ ขอโทษครับพอดี เบอร์มิจฉาชีพโทรเข้า <laughs> เดี๋ยวกดออกนะครับหลายแท้ๆครับเบอร์มิจฉาชีพเด้อนี่ระวังดีๆเด้อครับญาติพิณคันเบอร์บ่ฮู้จักชื่อก็ บ่จำเป็นก็อย่าไปรับนะครับผมเสียเวลาเฮาครับ สำหรับตัวโน้ตผมพิมพ์ไว้ให้เฮาฝึกทีละแถวแล้วเฮามาต่อกันนะครับทีละแถวทีละวรรคเอามาต่อกัน ข้อสำคัญคือเฮาเคียงสายให้มันถือมีล่ามี แล้วไปฟังดูๆ ฟังจน มันซึมซาบได้ดีพุ่นล่ะครับ ผมเชื่อว่า สิฟังแล้วเข้าใจง่ายอยู่เพราะว่าเป็นเพลงดังแต่เฮาเป็นเด็กน้อยก็มีนะครับ ครับลองเบิ่งให้ บ่แม่นเป็นการสอนนะครับ เป็นการฝึกร่วมกันเป็นการแชร์ประสบการณ์พ่อเป็นแนวทางในการฝึก สำหรับวิดีโอของผม สิเบิ่งหลายกว่านี้ได้บ่ครับเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าสุทัศน์ศรีวัฒนา วิดีโอขึ้นเฮากับปัดจากข้างล่างขึ้นข้างบนมันสิมีอยู่ประมาณ300วิดีโอให้เฮาเลือกฝึกเอาอาจสิเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการฝึกพิณเนาะครับ ครับผม ก็คันถูกใจเฮาก็กดถูกใจหรือกดติดตามการกดติดตามเฮาได้ประโยชน์ตรงที่ว่าถ้ามีวิดีโอใหม่ๆมาสิเข้า มาหาเฮาเลยในโทรศัพท์เฮาเลยโดยบ่ต้องค้นหานี่คือข้อดีของการกดติดตามครับก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับโชคดีครับ